ก็ดีใจแหละฮะดีใจแหละที่แบบว่า พี่ๆทุกคนเนี่ยเชียร์แบบหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าทั้งคู่จิ้นคู่จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า จะเก็บไว้มันเป็นแบบว่าเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วกันว่า ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเดียวมันไม่รู้จะตอบยังไงแต่ตอนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเราก็เป็นแบบว่าพี่น้องที่แบบว่าทำงานร่วมกันแล้วแบบว่ามัน มีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบเป็นเรื่องราวที่ดีมากเขินเขินอยู่แล้วฮะเจอน้องกี่ทีกี่ทีก็เขินแล้วฮะเขินในความน่ารักความสวยอะไรแบบเนี้ยฮะ
ที่ผ่านมาเริ่มเอ่ยปากจีบหรือยังคะ
หืม ยังไม่เคยครับยังไม่เคยฮะ ยังไม่เคยจริงๆอ่ะ
หลายคนลุ้นไงบอกว่าเออ ลองสักครั้งอะไรอย่างงี้
ไม่บอกแล้วกันนะถ้าถึงวัน หมายถึงสมมุตินะฮะว่าถ้าถึงวันอ่ะอาจจะไม่บอกแล้วกัน
เออ เรียกว่าเป็นเก็บไว้เป็นความลับ
เก็บไว้เป็นความลับฮะแล้วก็ถ้าดูออกดูไม่ออกก็ให้แบบว่าทุกคนตัดสินแล้วกันฮะ
แต่พีพีบอกว่าเปิดใจเลยนะคะเมื่อกี้
เปิดใจแล้วเหรอฮะ ก็นั่นแหละครับติดตาม <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ
เรียกว่าต้องรอลุ้นเอา
ต้องรอลุ้นเอาฮะ
อ่ะเก้าค่ะหลายคนบอกว่าภาพโฟโต้บุ๊กเหมือนภาพพรีเวดดิ้ง
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
เออ
ก็ รู้สึกดีใจฮะดีใจที่แบบว่าเห็นถึงอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าเราพยายามแบบสื่อสารมันออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ทั้งมีแบบทั้ง
อืม
feeling ที่แบบหวานแบบน่ารักละมุนอบอุ่นอะไรแบบเนี้ยมันก็คงแบบคล้ายๆแหละมั้งฮะ
เออ
ครับ
เราว่าเหมือนไหมคะ
<laughs> ก็แอบเหมือนพี่ๆทีมงานเขาก็แซวๆกันอยู่อะไรแบบเนี้ย
เออ จริงตอนถ่ายแล้วแบบมีเขินไหม
เขินเขินอยู่แล้วฮะเจอน้องกี่ทีกี่ทีก็เขินแล้วฮะ
อืม
น้องน่ารักอ่ะ
อืมเรียกว่าเขินในความสวย
ใช่ เขินในความน่ารักความสวยอะไรแบบเนี้ยฮะ
จริงอย่างรู้สึกไงที่แบบหลายคนยังเชียร์ให้คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง
ก็ดีใจแหละฮะดีใจแหละที่แบบว่า พี่ๆทุกคนเนี่ยเชียร์แบบหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าทั้งคู่จิ้นคู่จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า จะเก็บไว้มันเป็นแบบว่าเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วกันว่า ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเดียวมัน ไม่รู้จะตอบยังไงแต่ตอนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเราก็เป็นแบบว่าพี่น้องที่แบบว่าทำงานร่วมกันแล้วแบบว่ามัน มีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบเป็นเรื่องราวที่ดีมากไม่ว่าจะเป็นการเดินทางร่วมกันที่แบบว่าได้โอกาสในการทำงานแบบว่าต่างๆที่มันดีมากขึ้นแล้วก็เพื่อนร่วมทางอะไรอย่างเงี้ยที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นด้วย
อืม เออ จริงที่ผ่านมาเริ่มเอ่ยปากจีบหรือยังคะ
หืม ยังไม่เคยครับยังไม่เคยฮะ ยังไม่เคยจริงๆอ่ะ
หลายคนลุ้นไงบอกว่าเออ ลองสักครั้งอะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่บอกแล้วกันนะถ้าถึงวัน หมายถึงสมมุตินะฮะว่าถ้าถึงวันอ่ะอาจจะไม่บอกแล้วกัน
เออ เรียกว่าเป็นเก็บไว้เป็นความลับ
เก็บไว้เป็นความลับฮะแล้วก็ถ้าดูออกดูไม่ออกก็ให้แบบว่าทุกคนตัดสินแล้วกันฮะ
แต่พีพีบอกว่าเปิดใจเลยนะคะเมื่อกี้
เปิดใจแล้วเหรอฮะ ก็นั่นแหละครับติดตาม <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ
เรียกว่าต้องรอลุ้นเอา
ต้องรอลุ้นเอาฮะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ